แพนเค้กสวยเจิดจรัสใส่ผ้าไทยเฉิดฉายสู่สายตาโลกอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยจึ้งไม่ไหวแล้วสำหรับนางเอกตลอดกาลแพนเค้กเขมนิจจามิกร มองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์มากเหลือเกิน แถมยังมักจะทำหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ หลายๆคนใจละลายหนักมาก และยิ่งเห็นรอยยิ้มหวานๆของเธอแล้วนั้น ยิ่งอ่อนระทวยเลยทีเดียว ออร่าจับสุดๆ ยิ่งมองยิ่งหลงรักไม่ไหว สมแล้วกับเป็นนางเอกขวัญใจหนุ่มๆทั่วทั้งประเทศ ล่าสุดแพนเค้กได้เข้าร่วมงานที่ประเทศมุมไบ พร้อมทั้งสวมใส่ชุดผ้าไทยสู่สายตาโลกอีกครั้ง โดยลุคนี้เธอเลือกหยิบผ้าไทยสีน้ำเงินขับผิวออกมาสวมใส่ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ขวัญตา in มุมไบ #แพนแพนผ้าไทย #ผ้าไทยไปไกลทั่วโลก ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยปังของแพนเค้กเป็นจำนวนมาก บอกเลยว่าลุคนี้ของเธอนั้นสวยสะกด เจิดจรัสมาก สมกับที่ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2004 และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวที Model of the World 2004 ที่ประเทศจีน บอกเลยว่าเต็ม10ไม่มีหักนะจ๊ะ สวยจนไม่อยากละสายตามองกันเลยทีเดียว